ที่นี่ คือธาตุจิต มันมีแต่รู้สึกมันรู้สึกผิดคือมันโง่ มันไปหมายมั่นเอาสิ่งต่างๆโดยความเป็นตัวตนไม่ใช่เป็นธาตุ แล้วมันก็ยึดถือตัวตน ยึดถือความหมายแห่งตัวตน เป็นที่น่ารักน่ายินดีบ้างน่าเกลียดน่าชังบ้าง ก็หลงไหลในสิ่งที่ น่ารักน่ายินดีไปแบบหนึ่ง หลงไหลในสิ่งที่ไม่น่ารักไม่น่ายินดีไปอีกแบบหนึ่ง นั่นคนเราจึงได้รู้สึก ความรักความโกรธความเกลียดความกลัว ความวิตกกังวลอาลัยอาวรณ์อิจฉาริษยาหึงหวงอะไรไปตามเรื่อง เพราะความที่จิตนี่ มันคบกันกับอวิชชาธาตุ เป็น จิตที่โง่เขลา ยึดถือตัวตนรอบด้าน นั่นคือจุดตั้งต้น ของความทุกข์ ของคนเรา คำว่าของคนเราก็คือของจิตนั่นเองคนเรามันไม่ได้มีมาแต่ไหน ก็เพราะทั้งหมดนี้มันประกอบอยู่ด้วยธาตุหกธาตุ ไม่มีธาตุตัวเราไม่มีธาตุคนเลยมีแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุ ลมธาตุอากาศธาตุวิญญาณ ในหกนั้นน่ะ มันทำหน้าที่ของมันได้ คือจิตได้อาศัย กาย ก็ทำหน้าที่ของจิตได้ เดี๋ยวนี้จิต ประกอบอยู่ด้วยอวิชชาธาตุ มันก็หลงไปหมด มายึดถือโดยความเป็นตัวตนไปหมด สำหรับจะรักที่น่ารักสำหรับจะเกลียดที่น่าเกลียดสำหรับจะโกรธที่น่าโกรธสำหรับที่จะ กลัวในที่น่ากลัว มันก็เหลือซาก เป็นความเคยชิน แห่งความรักโกรธเกลียดกลัว เพราะเราจึงมีปัญหาด้วยเรื่องความรักโกรธเกลียดกลัว ขยายตัวไปได้กี่อย่างกี่อย่างเป็นความอาลัยอาวรณ์ เป็นความ หึงเป็นความหวง ซึ่งมันขยายตัวไปได้เพราะมันรักนะเพราะมันจึงได้หึงได้หวงอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นผลของ จิต ที่ประกอบอยู่ด้วยอวิชชาธาตุ จิตก็เป็นธาตุ นั้นมันประกอบอยู่ด้วยอวิชชาธาตุ แล้วมันก็เกิดธาตุ ยินดียินร้าย เกิดธาตุแห่งความรักความโกรธความเกลียดความกลัวเกิดธาตุแห่งความทุกข์ในที่สุด ทุกขธาตุ ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าถูกใจ ถูกจิตถูกใจของจิต จิตกลับเรียกว่าสุข จิตจึง รู้สึกว่าเป็นสุขเกิดมีสุขธาตุสำหรับจิตโง่ หรืออทุกขมสุขธาตุสำหรับจิตโง่ที่มันไม่รู้จะ วินิจฉัยลงไปว่าอย่างไร ต้นเหตุแห่งความทุกข์ หรือต้นเหตุแห่งปัญหามาจากความที่จิตธาตุ มันโง่ โดยมันไป ผสมกับอวิชชาธาตุ จิตธาตุผสมกับอวิชชาธาตุก็เป็นจิตโง่ แต่เราจะเรียกว่าคนโง่ที่จริงคนไม่ได้มีคนไม่ได้เข้าไปอยู่ในธาตุทั้งหกนั้นได้ จิตนั่นแหละมันโง่ได้เพราะมันประกอบด้วยอวิชชาธาตุ แต่เมื่อเราพูดภาษาธรรมดาพูดกันเราก็ว่าเราคือคนคนคือจิต จิตคือจิตธาตุ ที่ผสมกันอยู่กับธาตุอะไรมันก็เป็นจิตอย่างนั้น ที่นี่ ท่านจัดหมวดของธาตุไว้ อย่างที่เรียกว่าเป็นหลักวิชาที่สุด เป็นเทคนิคทางวิชาการที่สุด ที่ควรจะยก มาพูดกัน มันก็มีสักสามหมวดนะ หมวดแรกแสดงสิ่งทั้งปวง ที่เป็นฝ่าย สังขาร คือสำหรับจะเป็นเจ้าทุกข์ จะเป็นตัวทุกข์ก็เรียกว่า กามธาตุ ธาตุกามกามธาตุ เราเรียกว่ารูปธาตุ ธาตุที่มีรูป อรูปธาตุธาตุที่ไม่มีรูป เมื่อกามธาตุ ครอบงำจิตแล้วจิตก็หลงไหลในกาม เมื่อรูปธาตุครอบงำจิตแล้วจิตก็หลงไหลในรูปธรรม อันบริสุทธิ์ ไม่ใช่กาม เป็นรูปธรรมอันบริสุทธิ์ที่เป็นอารมณ์แห่งฌานแห่งสมาบัติ ที่เมื่ออรูปธาตุครอบงำจิตแล้วจิตก็หลงไหลในสิ่งที่ไม่มีรูป ไม่ใช่กามไม่ใช่รูปเรียกว่าอารูป สิ่งที่ไม่มีรูป ระบุไว้ ในตำรานะว่า อากาศไม่มีรูปวิญญาณไม่มีรูป ความไม่มีอะไรความไม่มีอะไรอกินจนะไม่มีรูป แล้วความมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่มีรูป นี่ละเอียด ไม่เคยฟังเข้าใจไม่ได้ เก็บไว้ก่อนก็ได้แต่ให้รู้ไว้ว่ามันมีสิ่งที่ไม่ต้องมีรูป แต่เป็นอารมณ์ของจิต ได้ ถ้าว่าธาตุชนิดนี้ครอบงำจิตจิตก็หลงไหลอยู่ในสิ่งที่ไม่มีรูป แต่ไม่ใช่เลยไปถึงนิพพาน อยู่ในขั้นระดับที่เป็นเรื่องของสังขารทั้งนั้น ไอ้ธาตุทั้งหลายจะมีกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นมันก็ตามใจแต่มันสงเคราะห์ได้เป็นสามหมวด ไอ้พวกสังขตธาตุทั้งหลายเนี่ยคือ กามธาตุ ครอบงำจิตแล้วจิตก็จมอยู่ในกาม รูปธาตุครอบงำจิตแล้วจิตก็จมอยู่ในรูป รูปธาตุครอบงำจิตแล้วจิตก็จมอยู่ในอรูป นี่บรรดามนุษย์ ธรรมดาสามัญจะเป็นอย่างนี้ บางทีก็ลง ก็อยู่ใน หมวดธาตุนี้บางทีก็ไปอยู่ในหมวดธาตุโน้นแต่ว่าส่วนมากของมนุษย์เนี่ย หลงไหลอยู่ในกาม